มัมพลอยเฌอมาลย์โต้งทูพีหวานไม่แผ่วงานนี้ถูกโฟกัสที่ตาหนุ่มโต้ง ล่าสุดมัมพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์แฟนสาวของหนุ่มโต้งทูพีได้โพสต์ภาพความน่ารักและความสวีทของทั้งคู่ ซึ่งงานนี้ก็เป็นกันไปดินเนอร์ อาหารสุดหรูที่ Restaurant Inn โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูน่ารับประทานอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดูหรูหราเหมาะสมกับคู่นี้จริงๆ เพราะความหวานของคู่นี้มันทำให้อาหารยิ่งน่ากินขึ้นไปอีกจริงๆค่ะ ซึ่งมัมพลอยก็ได้ให้แคปชั่นกับเซตภาพนี้ กรุณาพักชมความน่าสนใจสักครู่ เมื่อวันก่อนคุณมัมได้มีโอกาสไปทานอาหารไทย ที่สร้างสรรค์มาในแบบ French Cuisine วัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็นของไทยมาจากท้องถิ่นที่หายาก พูดง่ายๆเลยแล้วกันแต่ละเมนูสร้างสรรค์มากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอาหารไทยทำมาในรูปแบบนี้จะลงตัว และดึงจุดเด่นของรสชาติอาหารไทยได้อย่างลงตัว และที่สำคัญที่สุดคืออร่อยมากๆด้วยสิ คุณมันประทับใจมากๆ ให้คะแนนเต็มสิบไปเลย พร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีขาว แน่นอนค่ะว่าอาหารก็ว่าอร่อยแล้ว แต่ความหวานที่มีกับหนุ่มโต้งทูพีมันมากมายเสียเหลือเกินค่ะมัมพลอย ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับมากมาย แห่โฟกัสที่ตาของหนุ่มโต้ง ที่ดูหวานหยาดเยิ้มไม่รู้ว่างานนี้ เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือความหวานขึ้นตากันแน่คะหนุ่มโต้งขา ขอให้รักยืนยาวแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะนานๆได้เห็นภาพคู่ทีก็ทำเอาแฟนคลับยิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณมัมพลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ